ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโคกสำโรง รายวิชาภาษาไทยรหัสพท21001 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น บทที่ 2 การพูด เรื่องที่ 1 สรุปความจับประเด็นสำคัญของเรื่องที่พูด การพูดคือการเปล่งเสียงออกมาเป็นถ้อยคำหรือข้อความต่างๆ เพื่อติดต่อสื่อสารให้ผู้พูดและผู้ฟังเข้าใจเรื่องราวต่างๆ การพูดเป็นทักษะหนึ่งของการสื่อสาร การพูดเป็นการสื่อความหมายโดยใช้ภาษาเสียงกิริยาท่าทางต่างๆ เพื่อถ่ายทอดความรู้และความรู้สึก รวมทั้ง ความคิดเห็นของผู้พูดให้ผู้ฟังได้รับรู้และเข้าใจตามความมุ่งหมายของผู้ฟังเป็นเกณฑ์ องค์ประกอบของการพูดประกอบด้วย 1. ผู้พูดคือ ผู้ที่มีจุดมุ่งหมายสำคัญที่จะเสนอความรู้ความคิดเห็น เพื่อให้ผู้ฟังได้รับรู้และเข้าใจโดยใช้ศิลปะการพูดอย่างมีหลักเกณฑ์ และฝึกปฏิบัติอยู่เป็นประจำ 2. เนื้อเรื่องคือ เรื่องราวที่ผู้พูดนำเสนอเป็นความรู้หรือความคิดเห็น ให้ผู้ฟังได้รับรู้อย่างเหมาะสมในการฟัง 3. ผู้ฟังคือ ผู้รับฟังเรื่องราวต่างๆ ที่ผู้พูดนำเสนอซึ่งผู้ฟังต้องมีหลักเกณฑ์และมารยาท การพูดที่ดี คือการสื่อความหมายที่ดีนั้นย่อมสื่อความเข้าใจกับใครๆได้ตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้พูด การที่ผู้ฟังฟังแล้วพึงพอใจสนใจเกิดความศรัทธาเลื่อมใสเรียกว่าผู้พูดผู้นั้นมีศิลปะในการพูด ลักษณะการพูดที่ดี 1. มีบุคลิกภาพที่ดีการฟังคนอื่นพูดนั้นเราไม่ได้ฟังแต่เพียงเสียงพูด แต่เราจะต้องดูการพูดดูบุคลิกภาพของเขาด้วยบุคลิกภาพของผู้พูดมีส่วนที่จะทำให้ผู้ฟังสนใจศรัทธาตัวผู้พูดบุคลิกภาพ ได้แก่รูปร่างหน้าตา ท่าทางการยืน การนั่งการเดิน ใบหน้าที่ยิ้มแย้มตลอดจนอากัปกิริยาที่แสดงออกในขณะที่พูดอย่างเหมาะสมด้วย 2. มีความเชื่อมั่นในตนเองดี ผู้พูดจะต้องเตรียมตัวล่วงหน้าฝึกซ้อมการพูดให้คล่องสามารถจดจำเรื่องที่พูดได้ ควบคุมอารมณ์ได้ไม่ตื่นเต้นประหม่าหรือลุกลี้ลุกลนรีบร้อนจนทำให้เสียบุคลิก 3. พูดให้ตรงประเด็น พูดในเรื่องที่กำหนดไว้ ไม่นอกเรื่องพูดอย่างมีจุดมุ่งหมายมุ่งให้ผู้ฟังฟังแล้วเข้าใจตรงตามวัตถุประสงค์ที่ผู้พูดต้องการ 4. ต้องใช้ภาษาที่เหมาะสมกับระดับผู้ฟัง ตามปกตินิยมใช้ภาษาธรรมดาสุภาพสั้นๆ กระทัดรัดสื่อความเข้าใจได้ง่าย หลีกเลี่ยงสำนวนโลดโผนศัพท์เทคนิคหรือสำนวนที่ไม่ได้มาตรฐาน 5. ต้องคำนึงถึงผู้ฟัง พูดต้องทราบว่าผู้ฟังเป็นใครเพศวัยอาชีพระดับการศึกษาความสนใจความเชื่อถือเป็นอย่างไร เพื่อจะได้พูดให้ถูกกับสภาพของผู้ฟัง หลีกเลี่ยงการแสดง ความคิดเห็นและความเชื่อที่ขัดแย้งกับผู้ฟัง 6. มีมารยาทในการพูด ผู้พูดต้องพิจารณาเลือกใช้ถ้อยคำที่ถูกต้องเหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคลเพื่อแสดงถึงความมีมารยาทที่ดีและให้เกียรติผู้ฟัง การสรุปความจับประเด็นสำคัญของเรื่องที่พูด 1. ผู้พูดจะต้องทราบรายละเอียดของผู้ฟังดังนี้ 1.1 เป็นชายหรือหญิง 1.2 อายุ 1.3 การศึกษา 1.4 อาชีพ เป็นเบื้องต้นเพื่อมากำหนดเนื้อหาสาระที่จะพูดให้เหมาะสมกับผู้ฟัง 2. ผู้พูดต้องมีวัตถุประสงค์ที่จะพูด จะเป็นการพูดวิชาการเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อสั่งสอนเป็นต้น 3. เนื้อหาสาระ ผู้พูดอาจเพียงกำหนดหัวข้อ แต่เมื่อพูดจริงจะต้องอธิบายเพิ่มเติม อาจเป็นตัวอย่างอาจเป็นประสบการณ์ที่จะเล่าให้ผู้ฟังได้ฟังผู้ฟังจะสรุปความเรื่องที่รับฟังได้ หากผู้พูดพูดมีสาระสำคัญ และมีการเตรียมตัวที่จะพูดมาอย่างดี สรุปเนื้อหาบทเรียน การพูดเป็นทักษะสำคัญของการสื่อสารที่ใช้ถ้อยคำและท่าทางในการถ่ายทอดความรู้ ความคิดและความรู้สึกให้ผู้ฟังเข้าใจตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้พูด การพูดที่ดีต้องอาศัยการเตรียมตัวและการฝึกฝน มีบุคลิกภาพที่ดีมั่นใจในตนเองพูดตรงประเด็น ใช้ภาษาสุภาพเข้าใจง่ายเหมาะสมกับเพศวัยและอาชีพของผู้ฟังอีกทั้งต้องมีมารยาทและให้เกียรติผู้ฟัง ผู้พูดควรรู้จักผู้ฟังกำหนดจุดประสงค์ของการพูดและเตรียมเนื้อหาให้เหมาะสมเพื่อให้ผู้ฟังสามารถเข้าใจและสรุปประเด็นสำคัญของเรื่องที่พูดได้อย่างถูกต้อง การพูดที่มีศิลปะจึงเป็นการสื่อสารที่สร้างความเข้าใจ ความพอใจและความเชื่อถือแก่ผู้ฟังได้อย่างแท้จริง แบบทดสอบหลังเรียน ให้นักศึกษาสแกน QR Code เพื่อทำแบบทดสอบหลังเรียน แล้วพบกันในบทเรียนถัดไปสวัสดีค่ะ